โรงเรียนใหญ่ในสไตล์ขยายโอกาส ไม่เคยขาดผลงานอันล้ำค่า หนองไฮแจ้งบูรณวิทยา สุรศักดิ์ตาปราบพาปลุกปั้นคน เด็กพิเศษเรียนรวมไม่แบ่งพรรค จึงประจักษ์ไปทั่วทุกแห่งหน เป็นโรงเรียนคุณภาพของตำบล แหล่งสืบค้นความรู้ด้านสมุนไพร บุคลากร 19 ท่านงามสง่า นักเรียนกว่า 160 ต่างสดใส ผลการสอบระดับชาติเก่งก้าวไกล ภาคภูมิใจคุณครูแกร่ง ร่วมแรงกัน ศักยภาพเต็มมาตรฐานด้านความรู้ พร้อมควบคู่คุณธรรมล้ำสุขสันต์ น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงชีวัน สำนึกมั่นสายใยรักสามัคคี โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา ตั้งอยู่ที่ หมู่ 12 ตำบลโพนเพ็ก อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น มีเขตบริการ 4 หมู่บ้าน ประกอบด้วย 1. บ้านแจ้งหมู่ที่ 3 2. บ้านบูรณะหมู่ที่ 4 3. บ้านหนองไฮหมู่ที่ 5 และ 4. บ้านหนองไฮหมู่ที่ 12 โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยา เปิดสอน 3 ระดับชั้น นักเรียนรวมทั้งสิ้น 162 คน แบ่งตามระดับชั้นดังนี้ 1. ระดับปฐมวัย มีจำนวนนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นอนุบาล 3 ทั้งสิ้น 42 คน ครูผู้สอนประกอบด้วย นางวรัญญา เหล่าทองสาร ประจำชั้นปีที่อนุบาล 1 นางวันวิสา น้ำใจดี ประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 นางอรุณี พักไทยสงฆ์ ประจำชั้นอนุบาลปีที่ 3 ระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 96 คน มีครูประจำชั้นดังนี้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวแถมพร สะโกด ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสุดารัตน์ ตาปราบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายธานี ศรีพุทธ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสุกัญญา พิลาอ่อน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นายเพิ่มศักดิ์ เทียมจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางนฤมล อาจสมบาน การศึกษาพิเศษ นางกิติมา คำลือ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 24 คน มีครูผู้สอนดังนี้ นางวนิดาบุษบา กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ทำหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางบัวเงินทับซ้าย กลุ่มสาระสังคมศึกษาและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทำหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางอรุณีเสมอไวย กลุ่มสาระภาษาไทยและการงานอาชีพ ทำหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางพนิดาแป้งขาว กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ ทำหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางณัฐชยาวังหนองลาด กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ทำหน้าที่ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายสิทธิกรลักษณ์เชื้อวงศ์ กลุ่มสาระพละศึกษา ทำหน้าที่ประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โครงสร้างการบริหาร โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยาแบ่งงานออกเป็น 4 งาน โดยมีนายสุรศักดิ์ตาปราบ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน นางวนิดาบุษบาเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ และนางสาวแถมพรสากฏเป็นผู้รักษาการในตำแหน่ง และมีหัวหน้างานดังนี้ 1. งานบริหารวิชาการ นางณัฐชยาวังหนองลาดเป็นหัวหน้า 2. งานบริหารบุคคล นางวนิดาบุษบาเป็นหัวหน้า 3. งานบริหารงบประมาณ นายธานีศรีพุทธเป็นหัวหน้า 4. งานบริหารทั่วไป นางอรุณีเสมอไวยเป็นหัวหน้า บุคลากรสายสนับสนุนการสอนมีทั้งสิ้น 2 คนได้แก่ 1. นายอภิชาติกองศรี นักการภารโรง 2. นางสาวสุดารัตน์ชัยศิริ เจ้าหน้าที่ธุรการ ผลงานที่ภาคภูมิใจของโรงเรียน 1. ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 2. เป็นโรงเรียนแกนนำการจัดการเรียนรวมดีเด่น 3. เป็นโรงเรียนดีศรีตำบลรุ่นที่ 2 4. เป็นโรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น 5. โรงเรียนผ่านการประเมินจากสมศรอบที่ 3 6. เป็นโรงเรียนพอเพียง โรงเรียนหนองไฮแจ้งบูรณวิทยาดำเนินงานตามคำขวัญที่ว่า มาตรฐานความรู้ควบคู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยความร่วมแรงร่วมใจของผู้บริหาร ครูและชุมชน เพื่อคุณภาพของผู้เรียนที่แท้จริง ตามนโยบาย โรงเรียนมีคุณภาพนักเรียนปลอดภัยในบริบทที่สวยงาม